สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะในหน่วยที่มีชื่อว่านักประดิษฐ์ตัวน้อยค่ะ ก่อนอื่นคุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะเด็กๆไปออกกำลังกายกันก่อนนะคะ
วันนี้ดีจังเลย เรามาร้องเพลงแล้วก็เต้นรำกัน ฮุราฮุเร่ ตบมือกัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพลัน ตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเรามาตบเท้ากัน ขยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายขยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายขยิบตากัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราขยิบตากัน หมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราหมุนรอบตัวกัน ฮุราฮุเร่หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงฮูราฮูเร่หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงฮูราฮูเร่หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราส่งเสียงฮูราฮูเร่
ออกกำลังกายกันเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้หน่วยนักประดิษฐ์ตัวน้อยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันค่ะ
นักประดิษฐ์ตัวน้อย ไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ แสง ประโยชน์ของแสงก็คือ ช่วยในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ช่วยให้ตากผ้าแห้งไว และช่วยในการถนอมอาหาร เสียง เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุและการเคลื่อนที่แผ่กระจายออกไปทุกทิศทาง ตัวอย่างของแหล่งกำเนิดเสียงเช่น เสียงตีกลอง เสียงนาฬิกาปลุก และเสียงแมวร้อง แม่เหล็ก แม่เหล็ก ประโยชน์ของแม่เหล็ก 1. ช่วยในการปิด เปิดตู้เย็น 2. ใช้ติดที่ฝากล่องดินสอและฝากระเป๋า 3. ใช้ติดป้องกันประตูกระแทก 4. ใช้คัดแยกวัตถุสู่แม่เหล็กออกจากวัตถุอื่น แว่นขยายคือ อุปกรณ์ที่ใช้ในการส่องขยายวัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เด็กๆเคยส่องไหมคะ การทดลองคือการสังเกต การใช้ตาดู ใช้หูฟัง ใช้จมูกดมกลิ่น ใช้ลิ้นรับรส หรือกายสัมผัสรับรู้ความรู้สึก เพื่อทดลองให้เรารับรู้สิ่งต่างๆที่เราต้องการจะรับรู้นะคะ
การนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์ผลงานก็มีตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ว่าการวัสดุเหลือใช้นำมายกตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูมีอะไรกันบ้าง เด็กๆเห็นไหมคะ กระปุกออมสินที่ทำมาจากขวดน้ำที่เหลือใช้และนี่ล่ะกระถางต้นไม้ทำมาจากขวดน้ำเช่นกันค่ะนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างเป็นผลงานอะไรให้เด็กๆได้ดู อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะว่าทำอะไรเอ่ย
สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆลองไปหัดทำดูนะคะ ให้เด็กๆลองใช้วัสดุเหลือใช้ประดิษฐ์เป็นสิ่งของของเล่นหรือของใช้ก็ได้นะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะสำหรับหน่วยนี้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่หน่วยหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ